เตรียมตัวฟังนะครับผม เอาซ้อมมีซ้อม
ร้องผิดคีย์แน่ๆเลยวันนี้
ตอนนี้นะครับผมบอกว่าปายจะร้องปายสีร้องเพลงต่อไปนะครับนี่นังซ้อมอยู่ขางผมเลย เฮ้ยมึงร้องดีนะเว้ยคนดู300 400คนน่ะ
ร้องไม่ถูกคีย์แน่ๆเลย
ไม่เป็นไรเขาช่วย
หนี
ไป มึงมาพูดสิเนี่ยว่ามึงชอบกูจริงไหมเนี่ย
สวัสดีครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับก็อย่างที่ทุกท่านรู้ว่า มีกระแส
มึงชอบกูจริงมึงก็บอกข้าเจ้าไปเนี่ยคน400คนเป็นพยานครับ
อย่างที่ทุก
เนี่ยดูหน้าตามันก็รู้เนี่ยว่ามันเขินผมไหม
อย่างที่ทุกคนรู้นะครับบอกว่าไม่มีทางก็คือไม่มีทางเอามือออก
นั่นนะ เนี่ยเวลามันเขินครับมันบอกหนาของกล้องนี่มันเอาออกจากกล้องเนี่ย
ไปตั้ง
เอาแล้วกูถามหน่อยแล้วถ้าวันหนึ่งเนี่ย เราคบกันจริงๆเนี่ยมึงจะทำไง
ไม่มีวันนั้นครับ
เออแน่ เดี๋ยวเย็นนี้แหละกูโทรหาแม่
โทรหาทำไม
แม่ครับผมขอคบกับไปเลยบอกไปวางชีเลย
แม่ก็จะด่ามึงเป็นใครเนี่ย
อันนี้เหรออันแรกเหรอ
ไม่รู้ว่าไม่เคยร้องเสียงนี้ ไม่ได้แน่เลย
วันนับคืนราตรีป่ะ
ร้องขึ้นไปก่อน
400คนแล้วครับผมแหม
ร้องขึ้นไปก่อนนะ
มันเป็นเพลงผู้หญิง ดวงตะวัน
นะ
เดี๋ยว
กูว่าแล้วภาพกูขึ้นวิทย์ของนุก
ไม่ ซ้อม เอายิ้มแล้ว400อีกเลย ต้อง ตะวันนับคืนราเขามาอีก
ผ่านปี ดาวและเดือน
เอาหัวออกมาไหม น่ารักจังเลยวะลองเพลงไหม
ร้องไม่ได้เลยนี้
ผ่านมา ใจ
เธอคงสับสนอยู่บนดาวขอดวง
มวนแต่ว่า
คอยหมุน
เอาหนักว่าหนักว่า
ไป
ฉัน
นั่งมองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่องแสงเรืองรองนะกลางใจ
โอ้ยชื่นใจ
เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง
พ่อจังเลยวะ
วันนี้คืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน
มึงอย่าเขินสิ